ให้เราเชื่อมอย่างนี้ได้แล้ว เราเราเราไม่เชื่อมยาวเลย ผิดนะครับ ต้อง พลิกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่ง ฝั่งตรงข้ามนี้ ก็แบบเชื่อมซ้ายไปขวา เข้าใจไหมซ้ายไปขวา เชื่อม หน้าเข้าตัว ไม่เอา ถามว่ามันได้ไหมมันได้ แต่การฝึกที่เป็นไวก็คือซ้ายไปขวา ถ้าใครถนัดซ้ายก็คือขวามาซ้าย ก็คือเชื่อมแบบนี้ เข้าใจไหม อันนี้ก็คือตาม step ที่ครูมาสอนเราคือให้มันให้ให้เป็นไว และเราได้ไปต่อยอดได้ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อย่าเชื่อม อย่าเชื่อมไวสมมุติว่า ชิ้นงานเชื่อมนี้นะ ยาวประมาณนี้นะเราอัดทีเดียวเส้นเนี้ยจบเลยอ่ะผิด นะก็คือเราเชื่อมลวดเชื่อมหมดไม่มีปัญหาเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการต่อลวดเชื่อมให้ นะครับโอเคนะก็เดี๋ยว พลิกฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วก็จัดท่าทางก่อน จัดท่าทางก็หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งฝ่ามือไอ้หนึ่งประมาณหนึ่งฟุตประมาณเนี้ยแล้วก็หน้ากากหน้ากากก็คือประมาณนี้ หน้ากาก ใกล้ๆถ้าอย่างนี้ไม่เอาครูบอกแล้วประมาณนี้ใกล้ๆถ้าเป็นหน้ากากออโต้ก็ก้มๆอย่างนี้ ชิดมานะโอเคนะโอเคนะครับดูดูท่าทางนะเอียง แล้วก็ อาร์ค อาร์คไป ก็เลื่อน รักษาระยะได้ให้มันอยู่ตรงกลางที่เราหลอม ไปเลื่อนมาช้าๆใจเย็นๆให้มันเข้าตรงกลางอ่ะการหลอมอ่ะให้เข้าตรงกลาง แล้วค่อยเลื่อน ค่อยเลื่อน เหมือนระบายสีอ่ะ แล้วเข้าเข้า step ตามของเราเลยคือระยะห่าง จากชิ้นงานแล้วเชื่อม ความเร็ว แล้วก็มุม มันก็จะเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาซึมเข้าไปซึมเข้าไปเลื่อนไปเลื่อนไป เราพยายาม control รักษาระดับให้ได้ สมมุติว่าหมดลวดเชื่อมหมด แล้วก็ยก หนึ่งหนึ่งเท่าเอ้ยโทษทีหนึ่งหนึ่งนิ้ว มาทำการเคาะตรงเนี้ยเคาะนิดเดียวให้ตรงนี้ออกมานิดเดียว ให้เราเห็นแค่เนื้อโลหะอันนี้เองเราไม่ต้องไม่ต้องเคาะออกหมดเข้าใจไหมเดี๋ยวเดี๋ยวสแลกมันจะกระเด็นเข้าหาแนวเชื่อมไม่ไม่ดีแล้วทำให้แนวเชื่อมเราทำความสะอาดเคาะอะไรยากปัดคือมันติดเนื้อเสียเวลานะครับก็ให้มันติดโปะโปะไว้นิดนิดหนึ่ง เวลาต่อก็คือให้ต่อ ตรงปลายเนี้ย ตรงกลางนี่ผิดนะตรงปลายนี่ผิดนะครับ